สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม ร่มพลายแก้ว เสร็จแล้วนะครับผมร่ม พักพลายแก้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับกราบขอบคุณคุณแม่แตงโมและคุณแม่เจเจนะครับเป็นอย่างสูงนะครับผม ที่เมตตาคะแนนนำมาคะแนนให้ทำร่มช้างนะครับให้พลายแก้วนะครับผม ขอให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานยิ่งขึ้นไปนะครับ นี่นะครับผม ก็ใหญ่อยู่นะครับ ร่มนอนได้นะครับใหญ่นอนได้อยู่ พลายแก้วมีร่มอยู่แล้วครับกลับขอบคุณนะครับผม พลายแก้วขอบคุณครับเร็วพลายแก้วแล้ว พลายแก้วขอบคุณครับแม่แล้วครับผมพลายแก้วขอบคุณครับ เพิ่งเลิกงานนะครับผม วันนี้นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ น่าจะเริ่มมีเดือนหน้านะครับเดือนหน้า น้องตัง เลิกเรียนแล้ว โอ้น้องตัง ไปไหนลูกฝนตกแล้วนะ ไปอยู่ร่มเร็วไปอยู่ร่มเร็ว ฝนตกไปอยู่ร่มเร็ว ไปอยู่ร่มไปอยู่ร่ม อยู่ร่มครับฝนตกแล้ว เดี๋ยวจะเป็นหวัด ขอบคุณครับสวัสดีครับ